ปอแปะ อ่ะ
ไอ้เงินกระทอด
ทอดไข่ดาวอ่ะ เฮ้ย ไข่หมดเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห
ไข่กระเด็น
เอ้ย ไข่ดาวกระเด็นเหรอโอ้โหปุ้ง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 เลย ปัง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  โอ้โห โอ้โห ปอแปะ อุ้ยอุ้ย โอ้โห <laughs> เราไปบนหัวไหม หมดยัง
เฮ้ย
<laughs> เข้าหน้าเลยอ่ะ เฮ้ไม่เอา หมดแล้ว อ้าวยัง อุ้ย โอ้ อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย หมดแล้ว